สวัสดีครับ วันนี้ 23 มกราคม 67 วันนี้มาทำการวิทย์บ่อปลาสลิดนะครับ เนื่องจากมีปลาสลิดตาย 2-3 ตัวไม่ทราบสาเหตุ ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ คาดว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำเป็นสีเขียวขุ่นนะครับ ที่แรกว่าจะรอให้มันแห้งกว่านี้แล้วค่อยวิทย์ วันนี้ก็เลยตัดสินใจวิทย์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
อยู่ใต้บล็อกแน่
ตอนนี้แห้งแล้ว แต่ปลาอยู่ไหนไม่รู้
ปลาหลายๆ ชนิด
<laughs> ปลาดุกกับปลาช่อนยังไม่เห็นตัววายร้าย เจอแต่ปลาสลิด เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนจับเสร็จครับ ตอนนี้ต้องจบภารกิจค้นหาปลาก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้ว เราหาปลาดุกไม่เจอ ปลาช่อนก็ไม่เจอ มุดอยู่ตรงไหนไม่รู้ เพราะว่าขี้ตมลึกมาก ปล่อยไว้นานเดี๋ยวลูกปลาสลิดตายหมดนะครับ ก็จับได้เท่าที่จับได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่ไว้คืน เดี๋ยวค่อยมาวิทย์อีกทีหนึ่ง น่าจะเดือนเมษา โอเคครับ ผลประกอบการวันนี้ครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ที่คัดออกมานะครับ ตัวประมาณนี่ครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก แต่ก็ใหญ่อยู่นิดนึงครับ ครับ ครับ นี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันครับ ยังไม่ได้คัด มันมีลูกปลาที่เกิดปีนี้ด้วย นี่นะครับ สงสัยมองเท่งแล้วมั้งเนี่ย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะคัดลูกปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ จึง